เช็คด่วนหลายนโยบายเด็ดรัฐบาลเศรษฐาจัดให้แล้วนะครับซึ่งมีการอนุมัติและเดินหน้าเป็นรูปธรรมหลากหลายเลยนะครับเริ่มตั้งแต่การลดค่าไฟฟ้านะครับจาก สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วยเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยนะครับก็เริ่มตั้งแต่รอบบิลค่าไฟฟ้าเดือนกันยายนนี้เลยเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับรวมถึงการลดราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร ในส่วนของน้ำมันเบนซินนะครับท่านนายกเศรษฐาก็บอกว่ากำลังพิจารณาอยู่นะครับแล้วก็จะปรับลดให้ตามความเหมาะสมนะครับในเบื้องต้นอาจจะเป็นลดเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ที่อาจจะต้องใช้น้ำมันและมีปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพก็จะช่วยเหลือเป็นลำดับแรกนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปสำหรับการลดราคาน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็มีการสั่งตรวจสอบโครงสร้างต้นทุนสินค้าต่างๆนะครับที่มีความจำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็หารือในการลดราคาสินค้าจำเป็นสำหรับประชาชนนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเรื่องนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าเต็มที่นะครับและสดๆร้อนๆก็คือการพักหนี้เกษตรกรรายย่อยทั่วประเทศนะครับ สองจุดหกเก้า ล้านรายนะครับก็ในชุดแรกเนี่ยก็พักให้ก่อนหนึ่งปีทั้งต้นทั้งดอกนะครับส่วนผู้ที่ไม่ประสงค์จะพักหนี้ก็สามารถจ่ายหนี้ได้ตามปกติซึ่งภาครัฐก็จะมีการช่วยเหลือด้านอื่นเติมเต็มมาให้นะครับก็เรียกว่าจะพักหนี้ก็ได้ประโยชน์ไม่พักหนี้ก็ได้ประโยชน์ส่วนอื่นที่ภาครัฐนั้นก็จะจัดมาให้นะครับมีการตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญตามความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็อาจต้องใช้เวลาแต่มีการนับหนึ่งแล้วนะครับเราอาจจะมีการรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าต้องการให้มีการปรับแก้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ยึดเอาเสียงส่วนใหญ่ตามหลักการประชามติเป็นธงนำในการเดินหน้าเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนของการสร้างรายได้นะครับทางท่านนายกเศรษฐามีการเดินทางพบผู้นำระดับโลกของประเทศต่างๆรวมถึงบริษัทใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft หรือว่า Tesla นะครับเพื่อเอ่อเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็เชื่อมโยงการทำธุรกิจระหว่างกันนะครับเพื่อสร้างงานสร้างรายได้และกระจายเม็ดเงินในประเทศไทยมากขึ้นนะครับมีการออกมาตรการวีซ่าฟรีชั่วคราวให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถานเป็นกรณีพิเศษนะครับอันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับซึ่งก็ ดึงดูดชาวจีนและชาวคาซัคสถาน ซึ่งถือเป็นตลาดนักท่องเที่ยวรายใหญ่นะครับ ให้เข้ามาท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยนะครับ สร้างงานสร้างรายได้ ซึ่งก็คาดว่าจะสร้างรายได้ในประเทศเนี่ย หลายหมื่นล้านบาทเลยนะครับ มีการเปิดสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศนะครับ รวมถึงบริษัทหัวเว่ยนะครับ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีการสื่อสารของจีนก็ตอบรับที่จะมาลงทุนในประเทศไทย มีการเปิดเจรจา เอฟ ที เอ นะครับ ไทย อี ยู รอบแรกอย่างเป็นทางการ ส่งเสริมการจัดงานขยายการส่งออกสินค้าไทยเข้าสู่จีนมากขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับคนไทยในการ ส่งของไปขายเมืองจีน หรือรวมถึงมีการหารือกับประธานกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาสหราชอาณาจักรด้านการลงทุนและการท่องเที่ยวนะครับ ก็เชื่อมโยงกันระหว่างทางสหราชอาณาจักรกับประเทศไทยเรานะครับ ในส่วนของการสร้างโอกาสนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนะครับ ก็คือในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์ แห่งชาติ ซึ่งจะช่วยในการส่งเสริมนะครับ ศิลปะของดีของกินแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายในประเทศไทยเรา รวมถึงการแสดงความสามารถพิเศษของน้องๆเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น เพื่อผลักดันเพิ่มมูลค่าสร้างงานสร้างรายได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ เอาจุดเด่นจุดดีของประเทศไทยในท้องถิ่นต่างๆ ของกิน การศิลปะวัฒนธรรม การแสดงความสามารถของเด็กๆนะครับ รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จะเพิ่มมูลค่าเพื่อสร้างเม็ดเงินให้มากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ในเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะครับ ก็มีการเร่งดำเนินการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท สายสีแดงนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ นี่คือ ความสำเร็จล่าสุดนะครับ จากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่มีการอนุมัติและเดินหน้าอย่างเต็มที่สำหรับรัฐบาลใหม่ ตอนนี้เดินหน้าเต็มตัว หลายเรื่องกำลังไปได้ดี ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่อย่างไรครับ